ปลาค่ะทุกคน วันนี้จะทำหมกปลาหรือแอ๊บปลาเนาะค่ะเนาะ เราจะทำเป็นปลาขาวเนาะค่ะเนาะ แอ๊บปลาเนาะค่ะเนาะ ลองดูนะคะว่าจะแซ่บนัวไหมเนาะ ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใส่ชูรสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่รสดีเนาะค่ะเนาะ ใส่รสดีเราจะไม่ใส่เยอะนะคะเนาะ แอ๊บปลานะคะ แอ๊บปลานะคะ ใส่นะคะ เราจะทำน้ำแห้งๆ นะคะทุกคน ทำน้ำแห้งๆ ก็จะไม่ทำนั่นเยอะนะคะเนาะ ใส่ผักชีลาวลงไปเนาะค่ะเนาะ ชีลาวนะคะเนาะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ เนี่ย คลุกเคล้าเข้าไปเนาะค่ะเนาะ เราจะทำนะคะเนาะ จะอร่อยไม่อร่อยไม่แน่ใจนะคะ แต่เพราะว่าเราชอบทำอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะเนาะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แซ่บๆ นัวๆ ด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บด้วยกันนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปแล้วนะคะทุกคน นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปเนาะค่ะเนาะ น้ำลงไปหมกหม้อของเรานะคะเนาะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งนะคะเนาะ เหยาะลงไป เพื่อความนัวนะคะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปก่อไฟและตั้งไฟแล้วนะคะทุกคน ตั้งไฟนะคะ แซ่บๆ ด้วยกันนะคะทุกคน ดูสิคะ สุกแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะ สุกแล้วนะคะเนาะ เตรียมจัดจานแล้วนะคะ เราค่อยๆ ตักนะคะเนาะ ค่อยๆ ตักนะคะ ตัวเขาจะนิ่มนั่นนะคะเนาะ สุกแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ ใส่พริกแกงใต้เนาะค่ะเนาะ ใส่พริกแกงใต้เหลืองๆ หอมๆ นะคะเนาะ เผ็ดจัดจ้านก็อร่อยแล้วนะคะทุกคน เนี่ย เราทำไม่เยอะนะคะเนาะ อันนี้นะคะเนาะ น่าทานไหมคะทุกคน แซ่บๆ หอมๆ ด้วยกันนะคะ รสชาติจัดจ้านนะคะวันนี้ นี่ แอ๊บปลาขาวค่ะ แอ๊บปลาขาว เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะทุกคน เห็นไหม น่าทานไหมคะ แซ่บๆ หอมๆ ด้วยกันนะคะ แล้วก็ตักน้ำใส่อีกนะคะเนาะ นะคะ อร่อยค่ะ วันนี้เนาะค่ะเนาะ อร่อยแน่นอนนะคะ อุ้ย ร้อนนะคะ ทุกคนเนี่ย เราทำแอ๊บแล้วนะคะเนาะ แอ๊บปลาเนาะค่ะเนาะ แอ๊บปลาขาวหรือปลาซ่านะคะเนาะ อร่อยอร่อยนะคะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้แซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ มาทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ กำลังร้อนๆ เลยนะคะเนาะ เหมาะเนาะ เผ็ดรสชาติจัดจ้านค่ะ อร่อยค่ะ มาเด้อจ้า มากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆ นะคะ วันนี้อร่อยมากค่ะ อร่อยที่สุด